ไอ้เพียวร่างอัลต้าอิสตริงนี่เฮีย สัตว์ โหดจริง
ดู ฮะ มีไม่มีไอออนด้วยล่ะ
โอ้ ไซเฟอร์แม่งไม่ต้องซื้อแล้วนะไอ้ แท็บแวน
เออเขากำลังจะซื้อ skin ใหม่อยู่อะไม่เอา
ไม่ซื้อละ กูเอาแค่ smoke อย่างเดียวไป
เย้เย้กำลังซื้อสกินใหม่
เย็ด
เย้
ฮะ
เหมือนรวยอะครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ขายเท่าไหร่
ไม่ได้รวย
เฮ้ยขายดีขายดีกันแล้วขายดีกันแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สามร้อยสามร้อย
โอ้ผิดผิดผิด
เฮ้ยกูให้สแกนเลยอะมาปะล่ะ
เย็ดเย็ด
มาหรือเปล่า จะมาหรือเปล่าแค่นั้นก่อน
เย็ด มีเหี้ยเฮ้ย Jesus เอ้ย
จะมาหรือเปล่าแค่นั้นก่อน
พันห้าพันพันพันร้อยพันร้อย
อะไร
อุ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย แล้วไม่บอกว่าตายแล้ว
เออเฮ้ย
เท่าไหร่เท่าไหร่
อุ้ยหลัง
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า เย็ดว่ะ
เฮ้ย อู้
เฮ้ยเย็ดเย็ดกระโดดยิงเย็ดเย็ด
เอส พี่อยู่ window อยู่ window อยู่ window
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
window window window
ไอ้เพียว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 
เอสเอสเอส ไปแล้วไปแล้วมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
ไอ้เพียวไอ้เพียวไม่ไอ้เพียวไอ้เพียว
เฮ้ยมันปามา
ว้าวไอ้เอ้ย
เย็ด เย็ดเย็ด
พัดไปที
เกลียดเกลียดความเกลียดความมองผิดอ่ะ ที่ต้องขนาดไหนวะ
เออ
จะว่าตายเหี้ยสัตว์
ไอ้เหี้ย